กูตบ
อ่า ตอนนี้มีแอดมินใหม่แล้ว
เอ็มพี่ขอคู่ด้วยค่ะพี่ขอคู่ด้วย
กูตบ มึงจะตบกูเหรอ ใช่
เดี๋ยวนะ
คู่
บ้านคู่ด้วยน้ำเฮ้ยมึงเหมือนบ้านคู่ไม่มา
กูเนี่ยไปคู่
บ้านแอดมินบ้านคู่ไม่มานี่ไงเราก็บ้านคู่
เราไงบ้านคู่ เราไงบ้านคู่
ส่งมาเยอะเผื่อ
ส่งส่งให้ใครเนี่ยบ้านคู่อ่ะ
สีผมสวยมากเลยอะ
บีบอลบีบอล
ให้นั่นก็ได้ทำก่อนก็ได้
เหมือนทำสีผมใหม่กันหลายคนเลยปะ
อยู่ไหนอะ
น่ะน่ะน่ะทำสีใหม่เห็นปะนั่นสีอะไรถามจริง
อ่า นี่ก็สีก็สวย
นั่นใส่วิกหรือผมจริง
สีแดง สีส้ม
สีส้ม
ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวรถปากเป็นอะไรไม่รู้มันเป็นตำแหน่งตะคริวกินของทางรักมันกระตุกขึ้นเองอ่ะ
เอาถ่ายดิเดี๋ยว
กูเกลียดใส่เครดิตบ้าน
ตะคริวกินปากนี่
เนี่ยมันเขียนเลยดิมันทำ
แค่
เปิดเมื่อไหร่เนี่ยหึเปิดเปิด
นะ
ใครพูด
กุมภา
ก็เริ่มแล้ว
เออ
ยังไม่ปิดเลย
กูไม่ได้เรียนเหรอ
โอ้ยดีไม่มีเรียนเลย
ให้น้องถ่ายรูปก่อนไงข้างหน้า
เอาเยอะๆนะ
เนี่ย
ถึงพันเปล่า
ฮะ
ถึงพันรูปเปล่า
จะเอาอะไร
เอาพันรูปไง
บ้าอะไรพันรูปแกห้ามลบนะทั้งนั้นอะ
อ่ะอ่ะก็ถ่ายจริงวะล่ะ
เออ
อย่าเลย
แม่
อย่าเลย เคยถ่ายรูปเยอะๆแล้วแบบว่า ไม่ค่อยอยาก อยากลบนะ แต่ไม่อยากลบอะ
คืออะไรถ่ายอย่าง
มันก็เหมือนโกโก้กับช็อกโกแลตอะ
อืม
เจมต้อง
อ่า
แต่ว่าโทรศัพท์อะ
เปลี่ยน
แล้วก็ถึงจะทำใจลบอ่ะ
ประมาณนั้นอะ
เขาจะไปนอนรอเธอนะ ตอนนี้เธอแชท
ฮะ
อืม
ง่วงใช่ไหมง่วง
ไม่ใช่ตอนนี้เธอแชทไม่ไหวแล้วง่วงมาก
ครึ่งชั่วโมงเนี้ยนะกว่าเธอจะจัดออกเออเอ็มไหม
ไปเรื่อยเลยอ่ะ
แม่งปิดสวิตช์อะก่อนพักอะ
เออ
We are the champion วันนี้ไม่มีใครมาแล้วหรอ
เหนื่อย
ส่งต่อเป็นทอด
ไม่มีใครมา
มาตอนเลิกก็ลอก
แชทอะพรุ่งนี้มีแชทกี่คน
สองคน
ๆอันนี้มีสองคนไง
ดิ
ปากเป็นตะคริวไม่ต้องใจเย็น
โอ้ยน่าสงสารอะโอ้ยดูดิ
ไหวไหมล่ะนั่นน่ะ
น่าสงสารอะ
ทำไมเป็นงั้นนะพี่นิก
แอดมินใคร แอดมินใคร พี่นิก
ทำไมเป็นงั้นวะพี่
แอดมินใคร
ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
ชีวิตแค่โดนทำร้ายเหรอพี่นิก
น่าสงสารอะ
เออ
แอดมินใคร
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ชีวิตแค่โดนทำร้ายเหรอพี่นิก
ใจเย็นไหมมันต้องออกหน้าออกตา
เออ
แหมเมื่อวานโทรไปเสียงอ่ะ
แหมเมื่อวานโทรไปจะอีกใช่เห
ไม่ไม่เลิกงานไหม
เออ
รอ
แชะ ดูมันมองดิ
น้ำแมวกลัวคืออะไร
ถ้าจะแชร์แชร์แชร์เฮ้ยพูดแชร์พูดแชร์คำเดียวพอ
แฉะเด็แฉะเด็แฉะ
อย่าแชร์แชร์แชร์ไม่เอา ชอบ
ปลาเหมือนแชะไงกดถ่ายรูปแฉะ
อ่า อ่า แล้วแต่
เรื่องจริงๆเลยพวกเนี้ย
เดี๋ยวเขาไม่ได้คิดอะไรเลย
เห็นไปรีนที่ไบโพล่านะ
แม่ฮู้
อะไร
ไม่ใช่อย่างนี้
อะไรหรอ
ฮะรีแต่ไบโพล่า
เขาเหรอ
ที่หู ฮะอะไร
อ้าวไม่เจอเลยพี่หยก
อะไรอะไร
เดี๋ยวไม่ไปอ่ะมันเสนอหน้าคนแรก
พี่หยกรีบใส่เคสแล้วมันจะมันแห้งยังอ่ะ
พี่โยพี่โยได้เดี่ยวเลยอะเดี่ยว
เอาไปเดี๋ยวเหรอ
โอ้ยไม่ร้อนเหรอ
อะไรเหรอ
มาตอนเย็น
เอาอะไรเดี่ยวอ่ะ
โอ้ย
พี่เอ็มขอเอ็มเดี่ยวนะ ขอเดี่ยว
พี่ภูมิอุ้ม อุ้มจนแบบ
อันนี้เต้นจังหวะอะไรอ่ะ
วอล
โอเคกันหมดเลย
เดี่ยวทั้งคู่เดี่ยว
จังหวะเดียวใช่ปะ
เดี่ยวทั้งคู่
ไหนเธอบอกสองสองจังหวะไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ มันอะไรก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ตอนนี้เจนี้เจนี้
วอล
ผมหัว
วอล
อันนี้ปะเต้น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 
ฮู้
แต่เราก็เปลี่ยนคู่ด้วยนะ
เปลี่ยนคู่ใครเหรอ
ไม่บอก เออ
เปลี่ยนเป็นคู่ใคร ขอให้ได้
ไม่มีใครรู้
ขอให้ได้
ใคร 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 ใคร
ขอโทษ ขอโทษผิดไปแล้วเร็วเร็วเร็ว
ไม่ใช่
น้ำ
ไม่ใช่
เดี๋ยว
แล้วคนไหนล่ะ
ฮัลโหลน้องมาแล้ว
คนไหนก็สวยงามพอๆกัน
ถึงแล้วน้องมาแล้ว เนี่ยเอ็มมาถึงแล้วกันมาทั้งคู่เลย
อันนี้อะไรอ่ะ
แล้ว
คู่
แล้วไอ้จันอะพออุ้มแบบเนี้ย อุ้มอุ้มอย่างเงี้ยแล้วหมุนอย่างเงี้ย แล้วมันต้องยกขาขึ้นอะหลังเดาะอะไอ้บีม
เอ้าเออจริงเหรอ
ก็บอกว่าเต้นไปมันเปลี่ยนคู่ไปเรื่อยๆ
แล้วคนหนึ่งจะคู่กี่คนอ่ะพี่สวัสดีฮะ
เอาสวัสดีครับ
เออ
เราว่าเจอกันหมดอะจะหัวเราะขนาดนั้นทำไมวะ ฮะหืม
อืม
ขอให้เธอไปดี ขอให้
เออ
มีความสุขคิดว่าเบาไหม
ระวังตกน้ำกับน้ำ
เอาน้ำนี่เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห อยากรู้ใครใครถามฉันว่ากล้องไก่น้ำใครเบากว่า
เอาไง เอาไง
ระหว่างกล้องที่ถ่ายไว้
จะประมูลไหม
ถามหน่อยว่าจะประมูลเอายังไง
ถ้าไม่ประมูลจะได้รวมกับสิบสอง
ประมูลยังไงอะ
คือ
ประมูลดิ
คนไหม
มันมีสองอันคือมีสองช้อยให้เลือก
ว่าว่า
รวมหนึ่งชิ้น
ไปแยกใช่ไหม
รวมทั้งรวมหนึ่งชิ้นกับเอ็มน้ำหนึ่งชิ้น
พันรูปนะเนี่ยนะนะ
กับรวม
น้ำหนึ่งชิ้น
โอเค น้ำจะเอากางเกงใน
เออ
อันนี้พูดจริงๆ
เอ็นเอาเสื้อใน
ใช่กำลังจะบอกเลย
เสื้อใน
อันนี้คือจริง ๆ
น้ำ
โอ้โหดูหน้า
อยากได้แบบย้วยหรือแบบขาดแล้ว
เออ เอาแบบไหนให้เลือกมีสองทาง
มากันเลยนะเอาแบบผ่านแล้วเด้อ
ขอแบบซักแล้ว
ซักแล้วยังจะเอาอีกเหรอ จะเอาเหรอ
เดี๋ยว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 
พี่ภูมิเอาจริงๆ
เฮ้ยมันต้องเอาแบบไม่ซักเด็ด
แหมพี่ฮู้ชอบไปดมอยู่อ่ะ
รักกันจริงหรือเปล่า
เดี๋ยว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 
แม่แม่
แหมอันนี้ว่าแค่ของใครอ่ะพี่
เดี๋ยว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 
ลองกันเล่นหรือเปล่า
ไม่ใช่อย่าเอาแกไปที่ตั้งนะ
เฮ้ย มีช่วงหนึ่งว่าเคยเคยเข้าไปนั่งดูในเฟซบุ๊กอะมันมีแบบขาย
แหม
ก็เห็นชอบดีแต่กางเกงในเอง
กางเกงในด้วย
ให้ใครคะ
ลุงหนิงไม่มาเหรอ
ไม่เช็คเปลี่ยน
มาดิ
ลุงหนิงไม่อยู่เหรอ
นุงหนิงมา
น้องเนียงกำลังตามมา
รถมาอยู่เดี๋ยวก็มา
กำลังตามมา
รถติดรถติด
รถติดรถติด หลอกกันเล่นหรือเปล่า
ให้เช็คเปียร์
สวัสดีครับเชคสเปียร์
Hi Shakespeare
หลังบ้านปะ
หลังหรือหน้าบ้านหรือในบ้านหรือบนบ้านหรือข้างใน
เอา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 ทั้งหมดเลยรวม
ไปเตียง
ตูใต้เตียง
เอาเป็นว่าบ้านนี้มีรัก
บ้าเหรอ
อะไรเนี่ย ต้องการอะไรเนี่ยคลิปเนี้ย
คลิปนี้ต้องการอะไรคะ ทักทาย say hi hello
เขาคิดถึงไง
ต้องมี point นะ
คิดถึงไงเขาก็คิดถึง
เฉยๆอ่ะ
เฉยเฉย
เฉยๆไปอีก
ไม่ค่อยอ่ะ
ไปแล้วขอนแก่นน่ะ
เฉย
เขาคิดถึง
ช่วงนี้ใช้ชีวิตดีอยู่
ชีวิตดีเหรอช่วงเนี้ย
ชีวิตดี
โอเค
เป็นเศษเล็บไปวันๆร้องเพลงให้แท็กซี่ฟังเป็นงานอดิเรก
โอเคได้ได้
ให้ใครเดินให้ใคร
บ๊ายบาย ไปก่อน
เขาคิดถึงพวกนางคิดถึงมากเลยนะน้ำ
ทาย
หาใคร
ขอบคุณครับ
อะไรใครเอ่ย
แบ
ใครเอ่ย
ไปรับมา
ถ่ายคู่ นี่ปากคนไม่หายไปสักทีนี่คือไม่ได้อาบน้ำหรือว่าไง
อาบน้ำจะเว้นตรงนี้ไว้ทำไมไม่ถึงสักทีอะ
ยืน
ไม่ได้ทำวันนี้ลา
วันนี้รอด
ฮะ
วันนี้รอด
ไม่ทำเหรอ
มีคนเขาบอกว่ามันลอยมา เอาให้น้ำหน่อย
เฮ้ย มันมีปีก
เดี๋ยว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 
ขอบคุณฮะวิ
น้ำมัน
น่ารัก
ของเขาอยู่ไหนนะ เขาจะใส่
แป๊บนึงนะ
เขาจะห่างมาไว้ตรงนี้
เดี๋ยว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 อะไรเออเออ
ของเขาอยู่ไหนนะ
อ๋อ เธอเพิ่งได้เหรอ
นี่ไง ขอเล่นด้วย ขอเล่นหน่อย
มันเป็นอะไรอ่ะ มันมันตัวเดียวกันใช่ไหม
มันคือปิกาจู
ไม่มัน
ปิกาจู
ไม่หมายหมายถึงมันเป็นปิกาจูตัวเดียวกันใช่ไหม
อย่าอย่าอย่า
ไม่ได้ทำไมต้องให้เขาเป็นปิกาจูตัวขั้นกว่าดี
ยังจะเอาอย่างอื่นอีก
ที่มันพัฒนาแล้วอะ
เดี๋ยวมีห่าง
ตัวสั้นกว่าคืออะไร
ขั้นกว่า เคยดูโปเกมอนไหมเนี่ย
ไม่เคยดูหรอก
มันมันไอ้นี่ได้ด้วย มันเปลี่ยนร่างได้ด้วย
โปเกมอนอะไรโดโดเรมอนหรือโปเกมอน
โปเกมอนก็โปเกมอน
นี่
เดี๋ยวนะ
เอาถุงเก็บไป
มันแปลงร่างได้ด้วยไม่รู้เหรอ
ก็ไม่เคยดูไหมล่ะ
จะลงทันตัวเอง
ปิกาปิกา อันนี้น่ารักมากเลยหางอ่ะ ปิกาปิกา จุ๊บ
ฮะ
ปี
เดี๋ยวปิ๊ปิ๊อะไรปิ๊
เออ
ปิ๊กปิ๊กกระจูปิกาจู
โอ้มันระวังนั่นหมด
แล้วก็บอกว่า
ถ้าปวดหัวเลย
ไว้คอคุณนี่จะสดใสรอเราอยู่
เตรียมเอาขยะมา
ส่วนฉันก็นิดไง
เตรียมเอาขยะมาทิ้ง ทิ้งไหมทิ้ง
มานิดหน่อย
มันไม่มีอะไรร้องได้เลย
ดีมอ่ะ เหมือนกัน
เอ๊ะ เฉียงหน่อยก็ได้
เดี๋ยว พี่เอ็มข้าง
ทำไมอ่ะ
มันไม่คนไว้ข้างหน้าเอง
เอาเหรอ
ปิกาจูยู
ๆเอ้ย
ปิกาจูเหลือง
แค่ฉันดา
ปิกาจูเหลือง เช็คหน้าก่อนสวยเฮ้ย
โอเคไหมดู
ยู
โอเคโอเคดี
หน่อย
โอเคกว่าเมื่อกี้
อ่าน่ารักอ่ะเหมือนอะไรก็ไม่รู้ กล้วยเลย
ปิกาจูไง
เหมือนกล้วยเลยอ่ะ
เหมือนอะไรก็ไม่รู้ปิกาจู
ก็ช่างคิด
ฮะ
ก็ช่างคิดไปอีก
อ๋อบีเบอร์
เป็นสีแดงมันจะเหมือนไอ้นี่
เขาลาย
โอ้โหนะ โอ้โห ควางเอาเขาชนกันอ่ะ อย่าผิดกันนะ
มามีเขาฉันก็ต้องไป
เอาไปดูกามิติดมันมา แต่ขอถ่ายรูปด้วย
เป็นไง
เขาตลกพี่เฟย์มา
รู้สึกว่าฟางอ่ะ
ฉัน ดูยังเคยดูกามิติดมันเปล่า
ว่าจะดูอ่ะ เพราะว่ามันมีตอนฟางอ่ะอยากดูฟาง
เออเฮ้ยจะลงเยอะอะไรขนาดนั้น
เฟย์เออชอบฟางเขาชอบเจอวันนั้นก็ชอบเลย
เยอะไปเปล่าเยอะไปเปล่าขอบคุณฮะ
ขอบคุณฮะ
แค่นี้เด็กใต้มันก็ร้องไห้แล้ว ไปดูฉากที่พี่เฟย์เอ้ยพี่ฟางโดนไอ้นี่ไง โดนกล้องตีหน้าพอดีเลย แล้วก็พี่เฟย์ก็ร้องไห้ว่าทำไมพี่พี่ทำกับเฟย์กับพี่ฟางอย่างนี้
อะไรนะ
ทำไมพี่พี่ทำกับเฟย์กับพี่ฟางอย่างนี้
ช่วยแปลนิดนึง
ฉันจะถ่ายคลิปไปรอพี่เฟย์ที่กอง อายุเท่าไหร่แล้วร้องไห้น่ารักมากเลยอะ
ได้เลย
หนูเคยโดดด้วยฮะ ฮะเธอเคยโดดหอเปล่ากากไงจับไอ้นี่ไปโดดหอแล้วก็จะยืนร้องไห้ เหมือนแก้ว
ถ่ายคลิปให้เอ็มนะพี่โทไม่ได้ถ่ายรูป
ก็บอกเขาไหมล่ะเขาจะรู้ไหมรับมาไม่จริงก็คุณต้องถ่ายนะ
อ่า สวัสดีครับเอ็มนะยูโทวันนี้เขาไปปิกาจู
ไฮ โจ
ปิกาจู
โจ
ปิกาจู
โจ เรื่อง
อืมทะลึ่งจริงๆ
ไอ้มัน
สั่นได้ด้วยงับ
มันสอมาก
เหลือสี่
น้ำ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 
แปด
อะไร กระดิกเรียกกระดิกเรียก
อันนี้ กระดิกกระดิกกระดิก
ใคร
เอาที่สบายใจ
ใคร
สวัสดีเอ็มน้ำ
สวัสดีเอ็มน้ำยูโน
you know you know
คิดถึงเขาไหม
ให้พี่แอนยื่น
ไม่เห็นมีใครตอบเลย
ไม่ไม่ใช่นั่นน่ะสิ
โกรธแล้วเว้ย
บ๊ายบายเขาไม่ได้จะพูดแล้วแหละ
ประมาณนี้
ถามเอ็มว่าไปซ้อมลีลาสีเขียวมาทำไม
ก็เดี๋ยวมานี่ไง
มา
เออ
มานี่มา มาใช้ใช้มือนะ
ใช้
รู้ว่าใช้มือใช้มือไม่ใช่มือตาพิมพ์นะ
ใช้มือ ใช้มือแล้วก็มือ
เอาเหรอ แล้วติดทำไม
เขานิ้วแข็งแรงไง
ไปงานมาเมื่อเช้า
ก็ถอดสิ ก็ถอดออกเลยถอดเลย ถอดเลย
อย่าปั้มกันเลยอย่าปั้มกันเลย
จะถอดคืนนะ
ถอดเลย เอาสิ
ไป
คำว่าสาระ
น้ำให้หมีหน่อยดิ
สงสารพี่ฮุกจังเลยตอนเนี้ย
โอ้เร็วพี่ฮุกพี่ฮุกอันนี้อะไรอ่ะ
หมีชมพูอุวิดีโอนะ
ชมพูอย่างเดียวนะมีชมพูอย่างเดียว
หมีใหญ่
ดูทาง
หืมดูดิ
โอ้โห เหนียง
อี
น้ำ
ไอ
ฮะ
เหนียงโอ้ยแต่ละของตัว
ใครอ่ะ
คู่ด้วยนะ
เออนะ
สีชมพู
ตกรอบฮัลโหลอยู่ไหนอ่ะ
ห้าบาทฮะฮัลโหลมีสีชมพู
ฮัลโหลมีชมพูแป๊บนึงนะแป๊บนึง
เอ็มไม่สนใจมีสีชมพูแล้ว
อยู่ไหนแป๊บนึง
ก็
อ่ะแค่นี้แหละพูดไม่รู้เรื่อง
เป็นเขาคงไม่ชอบเอ็มแล้วอ่ะ จริง
เราชอบไหม
เออ
โอ๊ย
เอ้ย
สวัสดีมีชมพูเขารักมีชมพูเหมือนเดิมนะ
เอ็มบอกว่าแค่นี้แหละ
อะไรทำมาน่ากลัวทำไม
เอ้าไม่พูดอ่ะ
มาเนี่ยสวัสดีครับหมีของเขา
ของเขา
หมีของเขาก็มา
บายบาย
ฮะ
อ้าว
ปิกาจูเรียก
ใจไอ้น้ำ
เฮ้ยคนหันหลุดละ
อะไรเหรอ จับ
น้ำน้ำน้ำอยู่นี่มันน้ำน้ำ
จับหูไว้เฉย
หวานมากอมยิ้มมามีลิปสติก
คือคลิปนี้ต้องตัดอ่ะนำสีอัดอยู่เลยเนี่ย
เฮ้ย น้ำหลุดเลย
ไม่ได้ไม่ได้แตะอะไรมันเลยเนี่ย จับตาให้ด้วย
แล้วเขาก็อยู่ใช้ชีวิตอยู่ยังไง
ตายไหม
เฮ้ย มันมองไม่เห็น มันปวดหัว
ว่าทำไงล่ะ
หยิบขึ้นมาเดี๋ยวนี้
หยิบเองสิอยู่ตรงนั้นอะถ้าหยิบถ้าหยิบแล้วจะใช้ได้ไหมเขามีน้ำยาล้างคอนแทคตอนนี้
มาแล้ว น้ำ
ถาม ถามว่าจะใช้ได้ไหมถามน้ำหนึ่งเร็ว
มันอยู่ตรงเนี้ยนะ
เขามีน้ำยาล้างคอนแทคอยู่ในกระเป๋าเดี๋ยวนี้
ไม่ได้
ใครเจ้าเป็นใครมาสั่งข้า
เขาเหมือนคนตาบอดหกร้อย
โอ้โห
น้ำร้านได้
นี่เขาไม่เรียกว่าสั้นนี่ว่าใกล้จะบอด
นี่นี่แค่สามร้อยเอ้ยไม่ถึงว่ะสองร้อย
หัวแม่แป๊บ
มีเออต้องโทรหาให้คนที่บ้านเอามาให้
แม่อยู่นี่ไง
ไม่นี่มีปิกาจูอีกตัวหนึ่ง
ปิกาจูมาสิ
เจ้าบังอาจเป็นปิกาจูเหมือนข้าได้อย่างไรอันนี้อาถ่ายแล้ว
ได้ได้คลิปแล้วใช่ไหม
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วสิยื่นให้เขาหกแกเหรอ
ถ่ายแล้ว เดี๋ยว
สงสารนางหมีชมพูจริงๆ
ของหัวเอ็มเหรอ
ตังดิ